สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับของการแข่งขัน หมากฮอตออนไลน์นะครับ เขาเป็นโจรเนาะเขาเป็นโจรนะครับ เขาเป็นโจรเราก็รับกองโจร ผมไม่ชอบจอโทรศัพท์ผมเลยเวลาผมเดินข้างๆนะมันจะเป็น บีบขึ้นมานะครับ <laughs> ผมไม่ชอบเลยมัน เสียหมดเลยนะครับ เวลาเดินข้างๆแล้วมันคิดว่าเราจะ พับหน้าจออะไรประมาณนี้นะครับ ระบบมันคิดว่าเราจะพับหน้าจอ เดินถูกไหมนี่ เราเดินถูกไหมนี่ เกมที่1นะครับ ผมจะมี4เกมเนาะหากชมไม่ครบยังไงก็ให้ติดตามต่อที่ช่อง คัมภีร์หมากฮอตใน YouTube นะครับ ให้ติดตามต่อได้นะครับ กระดานที่1เราพบกองโจรนะครับ ถ้าเราเดิน12มา8ให้กิน แล้วเราเดิน9ไป6ดีกว่าเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องล่มเราได้เนาะถ้าเราเดิน9ไป6เลยเขาจะเดิน3มา8แล้วก็20 24ล่มเราได้เนาะ เขาจะล่มเราได้นะครับ เราไปนี่ดีกว่า6ไป2เข้าฮอตไป2ไป11เราเอา11กินมา25นะครับ ตรงนี้เราเอา30กินไป23ไป16คู่แข่งยอมแพ้นะครับ เพราะว่าเหลือน้อยกว่าเยอะ ไปครับ มาแล้ว ว้าวเป็นรูปอะไรเนี่ย กรรไกร กรรไกรกรรไกร เราเป็น5แต้ม เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปพอดีมีลายเด้งขึ้นมานะครับขออภัยด้วย ไปนี่11 16 เข้ากินครับ เข้ากิน อุดเข้ามานะครับ เรา2ไป6หนุนไปก่อน โอ้ย <laughs> 1ไป5นะครับ ไม่ได้ปิด การแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนไว้ก็เลยต้องดังสนั่นหวั่นไหว เข้ากินเราก็ต้องหลบก่อน มีร่มมีอะไรไหมผมก็กลัวมีร่มนะก่อนจะหลบต้องดูดีๆก่อน ไปเลยครับ เราจับ17ได้ไหมน่าจะได้นะ เราจับ17ได้ เขาอาจจะเดินมา9เพื่อให้เรากินผิด เพื่อให้เรากิน6ไป13แต่ไม่นะเรากิน5ไป14 17 13ไว้ก่อนครับ มานี่13ไป31ก่อนโยงไปโยงมาก่อนดึงจังหวะเขาเข้าฮอตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับกระดานที่3นะครับของวิดีโอชุดนี้นะครับ ตัดหน้าไหมไม่ตัดนะครับ ไม่ตัด กินครับตัดจนได้ครับ อดใจไม่ไหวตัดจนได้ ตัดจนได้ <laughs> พูดผิดนะครับโทษที นะจอผมมันหุบอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเลยนะครับ ไปครับ มาครับ มาครับทำให้เขาเดินยากๆหน่อย ไปครับ เข้ากินครับกระดานที่3นะครับ อีกกระดานหนึ่ง จะจบวิดีโอชุดนี้นะครับ ติดตามชมให้ครบนะครับ ติดตามชมให้ครบ ขึ้นมาครับ ถ้าเขาขึ้น17ก็โดน2ต่อ ไม่โดนนะครับ ยังไม่โดน ขวางไว้ก่อน ยังไม่โดน ตัดเลยสิครับ ตัดเพื่อ <laughs> เอาชนะเลย ยอมแพ้ไปอีกกระดานหนึ่งครับ เมื่อสักครู่เราเดิน5แต้มเนาะทีนี้เราก็จะเดิน5แต้มเหมือนเดิมนะครับ5แต้มเหมือนเดิมเพราะว่าเราเดินโจรไม่ได้ คู่แข่งคนนี้เน้น อ้าวเขากลับเดินต่ำงั้นผมเป็นยีปุ้มเลยดีกว่า ผมเป็นปุ้มหลัง ผมเป็นปุ้มหลังต่อขึ้นไป ผมเป็นปุ้มหลังต่อขึ้นไป ต่อกลับมา7มา10ไป แทรกไป หนีมาก็เดิน14 18ไป ไปเขายังไงเขาก็กั้นไม่อยู่ครับเราขึ้นไปเลย เขาต่อไว้แล้วก็เข้าฮอตได้เหมือนเดิม นี่ถือว่าแพ้ไปแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ถือว่าแพ้ไปแล้วครับ ต่อให้ร่มได้ก็ไม่เป็นไร ร่มได้ก็ร่มไปนะครับ ก็จับตรงกลางเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับเดินผิดนะเมื่อกี้เนี่ย กิน2ครับ ชนะไปนะครับ4เกมชุดหนึ่งโอเคครับ ทำไมมันจบเร็วจังหรือยังไม่จบเอามา เมื่อสักครู่ผมน่าจะนับผิดนะครับ <laughs> มันน่าจะได้แค่2เกมอยู่ มันน่าจะได้แค่2เกมอยู่ผมน่าจะนับผิด เอาไม่เป็นไร <laughs> ผมก็งงผมเล่นผมทำหลายชุดนะครับผมเล่นทีละ4เกม4เกมทำเป็นชุดๆไป ก็เลยยังงงกับการนับตัวเองอยู่เมื่อกี้น่าจะเพิ่งจบไป2กระดานหรือเปล่า หรือว่ามันจบไป4เกมแล้วมันเดินเร็วไป มันเสร็จเร็วไปจนเวลามันสั้นหรือเปล่า ผมไปดูเวลารวมมันแค่8นาทีเองนะครับ เอาอีก2เกมแถมให้นะครับถ้าเกิดว่ามันครบแล้วนะแต่ถ้ามันเกิดยังไม่ครบก็ เป็น4เกมปกตินะครับ เป็น4เกมปกติไป ต้องขออภัยนะครับหากมีการ error ของสมอง อาจจะนับผิดนะครับ หรือว่าครบแล้วแต่เวลาจบเร็วเกินไป ต่อครับ กินไหนดี กินนี่ไปนี่ดีกว่า มานี่ ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป มานี่ ไปครับ ไปเข้าฮอตครับ ตามไปเข้าฮอตครับ ต่อเลย จะได้ตัวจะได้หมดไปเร็วๆนะครับ ต่อไปเลย 13ไปเลย เขาก็ต้องไขว้นะครับก็ต้องไขว้ไป ไปเข้าฮอตไม่ได้นะครับเข้าฮอตยังไม่ได้ มานี่เรามาบังคับเข้าฮอตเลยดีกว่าไหม นี่เรามาบังคับเข้าฮอตเลยนะครับ เข้านี่ เข้านี่ก็ ถอยมานี่นะครับ ก็ฆ่าฮอตซะ เดินไหนก็ช่างจับ27 <laughs> นะครับ โอเคครับ ไปครับเดินกันไวจริงๆเลย ไวจริงๆเลย เวลาวิแทบไม่กระดิกนะครับ <laughs> ไปครับเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเต็มรูป ขึ้นมาเป็นมาตรฐานเต็มรูป เอาเสมอก่อน กระดานนี้เป็นกระดานสุดท้ายแน่ๆล่ะทีนี้ จะ4เกม6เกมก็ต้องสุดท้ายแล้วเพราะมันนานเกินไป <laughs> อ้าว แล้วก็10 15กินไป14ไป9 1ไป6 8 10 8 12 2ไป16 12ไป28โอเค12ไป28นะครับตามสูตร ไล่กันไปเลย ท่องได้เลยนะครับพวกนี้ รูปพวกนี้เราต้องท่องให้ขึ้นใจนะครับ เราต้องท่องให้ขึ้นใจ แต่ยังไม่แน่ว่าจะชนะไหม ไปครับ ไปครับ กินไป เข้าฮอตไป ไปครับ ก็น่าจะเสมอแหละ ขอเสมอไปเลย โอเคครับจบจริงทีนี้